ป๊อปอายเคยไอ้เหี้ย แต่ว่ามันจะซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นรองเท้าชุดว่ายน้ำน้ำหอมชั้นใน ต้อง นั่นแหละ ไม่เหนื่อยเลยเดินได้อีกไม่สนใจ Hi hi, good morning guys. Today we will go to the Atlantic. ก็วันนี้นะคะเราก็จะไปที่ Atlantic City เนาะ อยู่ห่างจาก Wildwood ประมาณ ถ้านั่งบัสประมาณ40ถึง1ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ไกลมากนะคะ ที่นั่นก็จะมี outlet แบบ แหล่งช้อปปิ้งเนาะก็คือวันนี้จะไปเสียทรัพย์กันนั่นเองค่ะ โอ้โหอดกันมาเดือนกว่า อยากใช้เงินอยากใช้เงิน <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยมีเงินช็อปนะแต่วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ the gang แล้วก็มีตึ๊กๆแล้วก็มี มาข้างหน้า ก็ เดี๋ยว ขอนอนก่อน <laughs> เอาแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป เจอกันที่แอตแลนติกเลยเนาะ bye ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่แอตแลนติก
รู้สึกเหมือนเข้าเมือง
อะไรนะหุยมันสวยอยู่เด้อนี่ กินอะไรก็กินได้หมดเลย
เออป๊อป
ป๊อปอายคืออะไร ไอ้เหี้ย
เธอแต่ถ้าให้ฉันอ่านเลยเนี่ย สมองแล้ว สมองไปหมดแล้ว
แล้วหมิวก็อ่านว่าป๊อปอายใช่มันอ่านว่าป๊อปอาย เราจะไปกินป๊อปเยสเราจะไปกินป๊อปเยสเราจะไปกินป๊อปอาย ไม่ตอนแรกฉันไม่เห็นตัวอีไว้ฉันก็เอ๊ะป๊อปเยสอะไรวะ
ฉันก็อ่านไม่ออก
แล้วไอ้หมิวก็บอกป๊อปเยส
แม่งแต่ละคน
ป๊อปอายเองดู
อ้าวอยู่ดีก็ห้ามเข้า
อ๋อสัญญาณเตือนให้ดู
ให้แบบเตือน
กินได้ หยิบได้เลย นี่นะคะ ไม่ทันถ่ายค่ะ ก็เหลือแต่
เรียกอะไรนะ เถอะ ออกเสียงเถอะ
หิวจัดหิวจัด ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Atlantic City แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนมาถึงเพราะว่าหลับ แล้วก็อยู่ที่ร้าน Popeyes นะคะ กินข้าวเที่ยงก่อนแล้วว่าเราก็ค่อยจะไป
อาดิดาสอยู่ไหน
เราต้องอยู่รอดเพราะว่าเราไม่มีเน็ต ก็เลยว่า ต้องวางแผนไปก่อนว่าเราจะเดินไปไหนมากมากมาก จะได้แบบว่าไปด้วยกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นก็คือรองเท้าชุดว่ายน้ำน้ำหอม
ไม่จริงไม่จริง
ชั้นใน
ก็คือทุกสิ่งเลยไม่จริง เผ็ดมาก มันเหมือน
จริงเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังว่า
คิดว่าอาจจะลงแพ้แบบ
เห็นอะไรที่อยากได้บ้างเนาะแต่ก็คิดในหัว
หยวกหรือ
อืมเฮ้ยฉันก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
แล้วแค่นี้ เงินมีแค่นี้เราจะซื้อแค่นี้ไม่ได้เราต้องซื้อนิดเดียวนะคะนิดเดียว
คือเผ็ดมากเปรี้ยวแล้วก็แบบ คือเผ็ดเปรี้ยวแบบน้ำส้มสายชูอะแบบ
ก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะหมดไปเท่าไหร่เนาะ
เฮ้ย มีเรือได้อยู่นะน้ำส้มสายชูหมายถึงว่าดูแล้วคล้าย
โอเค มีก่อนเลยไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่มีเงินอีกเลย เราจะไปทอมมี่กันนะคะนู่น
ทำไมมันดูแบบ
ใช่ไหมหมอกหนามากเลยอ่ะ
เออ
ร้านทอมมี่อยู่ตรงนี้จะไปทอมมี่กัน ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตรงนั้นไม่ใช่คาสิโนปะ
ใช่
นี่ก็เป็นคาสิโนนะ
นั่นไงคาวิน Calvin Klein
เออว่ะเอ้ยอันนั้นก็ไปเนี่ยไปนู่นแล้วไปนี่นะ อันนี้สวยไหมทุกคน เราได้แล้วหนึ่ง <laughs> ซื้อแบบไม่คิดปะ เราได้แล้วหนึ่ง อุ้ยเข้ากับชุดพอดีเลย อันนี้ประมาณ26 กว่าดอล
Of global communities and
นี่ก็น่ารัก
beautiful diversity. Join us in making a donation to support ILGA World in its work to advance equality for LGBTIQ people around the world.
I need this one. คนคือแบบอันนี้คือเป็น
Ask an associate at the register to find out more.
ร้าน Topshop สีดำ แล้วก็ สีขาว สีขาว นี่ เธอสีไหนที
กำลังจะดูว่าสีดำกับสีขาวเหมือนสีดำจะดีกว่าใส่ใหม่ได้ปะ ดำดีกว่า
ดำเหรอ
เพราะว่าใส่แล้วขึ้นกว่า
แต่ฉันจะซื้อหมวกอีกหลายใบเลยนะ
แต่มาซื้อที่ของที่จำเป็นใส่ใจซื้อแล้ว
ของไนกี้ ของไนกี้ด้วยไง
ถ้าจะซื้อของไนกี้ทำไม
ตึกได้นี่ด้วย ไม่เดียว
ก็ได้
เอ้า เธอว่าไง
ลบออกนะที่บอกว่าที่จำเป็นอะ
ก็เนี่ยจำเป็นหมวกก็ต้องใช้ ไม่จำเป็นหรอ
แดดออกเก่งร้อนเก่ง
เธอสีไหนดีสีขาวสีดำ เลือกไม่ได้อ่ะหมวกก็ถูกสุดในนี้แล้วอ่ะ
เออ
ค่ะ next station Calvin Klein โอ้ เราชอบป้ายนี้ที่สุดเราจริงปะเนี่ย Enjoy หยิบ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 อุ้ยอยากได้อันเนี้ย เว้ยแพลวชอบแน่เลยถ่ายไปก่อน แพลวชอบแน่นอนนะเนี่ย ใช่น่ารักนี่นะคะร้าน เราไปดู อุ้ยเซ็กซี่เกิน นี่เราจะมาดูอันนี้นะ
นี่ค่ะซื้อแบบเข้าเซ็ต
เฮ้ยนี่น่ารัก เธอมันเป็นอันนี้หรอที่เราจะซื้อนี่เท่าไหร่
นี่ใส่คู่กันกับแฟน
28
นี่นะคะ
แล้วลดเท่าไหร่นะหมิว
70%ค่ะแม่
70 70เขาดู 70 เหลือ
70เหลือประมาณเหลือเท่าไหร่นะ
70เขาบอกว่าประมาณ70 something อ่ะ
อ๋อ
เชี่ยลดเกือบเกินครึ่งหมิวรออะไรอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน
ควรโดนอ่ะสีนี้ฉันชอบมากเลยอ่ะ
หนูว่าหนูจะซื้อสีดำ
เฮ้ยสีนี้สวยมากเดี๋ยวขอเดินดูก่อน
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะคะ โอ้ยน่ารักเลยนะ มันลายไปหรือเปล่าเธอ เดี๋ยวดูเรื่อยๆก่อนนะอุ้ยเอาดิหมิวมันต้องสบาย ลด70โยอย่าไปยอม
อันนั้นคือน่ารักมาก
ไหน
กระโปรงอันเนี้ยน่ารักมาก
กระโปรงอะไรโย
ชุดกระโปรงอันเนี้ยน่ารัก
โอ้ยโย
น่ารักมาก
โย อุ้ยอยากได้ อุ้ยอุ้ยลดด้วยอุ้ยแป๊บนึง พักคุณพี่คะคุณไปขอโพสท่ากล้องหน่อยค่ะ
เฮ้ยเข้ากับเสื้อป่ะเอาซ่อนเสื้อออก
จัดไปค่ะจัดไปลด 70% รอเลยอะ บีฉันว่าทรงได้
อันนี้น่ารัก
เออฉันว่าถ้าซื้ออะซื้อใบนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวใบนี้เขาไปซื้อยี่ห้ออื่น
เออเนาะ
Next station Vans โอ้ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สักอย่างนะเพราะว่า มี
โอ้ย
สิ่งที่อยากได้เยอะเกิน นี่สเก็ตบอร์ด What happened?
เจลูก
เฮ้ยลูกเล็กมากใหญ่กว่า
อุ้ยโอ้ คือแบบ
อุ้ย เฮ้ยตัวอันเท่าไหร่อ่ะแบบซื้อให้หลาน
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า
อุ้ย 34 29
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเดี๋ยวใครมีลูกใครมีหลาน
ฉันมีแต่ฉันซื้อให้หลาน
เฮ้ย เขาบอกว่า
Select men's women kids style or equal or lesser
ก็คือซื้อเธอซื้อหนึ่งคู่ใช่ไหม any shoes get a sale shoe 50% off ก็คือคู่ที่สองอะลด 50%
อืม มันไม่เติมไง
ใช่
เลยงงไงเอาไหม
Any shoe you can get the shoe 50% off อ๋อจัดสิจ๊ะ Oh, so many. เดี๋ยวเขาเดินหาเองโอ๊ย เราได้มาสองคู่นะเธอ อันนี้ก็คือเป็นสีขาวแบบ basic คลาสสิก อันนี้ก็เป็นรุ่นฮิตเหมือนกันที่คนไทยชอบใส่เยอะมากคู่ละ50 ดอล ก็คือลดเหมือนไซส์อะจะเล็กกว่าที่ไทยนะ ปกติใส่37ใช่ปะซื้อที่เนี่ยต้องใส่36ก็โดนไปค่ะสอง หมดกันไปเยอะแล้วค่ะ เราได้มา Hi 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 โอ้ยฮัลโหล คนค่ะ
ร้อนมาก
ใส่แมส
ไม่ไหวแล้วได้ของ นี่ก็ได้ ของสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดไถเร็วไถ
น่ารักเชียว
ไถหัว
เอาของไปไหนหมดอ่ะเธอได้แค่สเก็ตบอร์ดเหรอ
นี่ตรงนี้ถ่ายได้เธอ
นี่ไงอยู่กับ
ของ
นี่อยู่ที่ฉัน
นิวใจดีเอามาเถอะ
อ๋อ
ถือเองก็ได้
ดีมากได้คนละอย่างฉันได้อะไรดีใจ
เฮ้ยได้ถุงใหญ่เลยจากที่ไหนเนี่ยแวน
ตัวเด้อตัวจีนแหละ
แต่ฉันไม่ได้อยากได้แวนไหมฉันได้แวนทั้งสองอัน
เอองง เธออยากได้ทุกร้าน คนก็ยังไม่ได้ดูเลย
ทุกคนก็คือหน้าแบบว่า หน้าแบบเสียทรัพย์หน้าคนเสียทรัพย์หน้าตาคนเสียทรัพย์ เดี๋ยวเราจะไปไนกี้กันต่อนะคะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่รู้แต่แบบ
แอปเปิลบี
เราจะไปไนกี้กันไนกี้เสร็จก็ไปวิกตอเรียแล้ววิกตอเรียก็คือกลับบ้านเลย
รู้สึกว่าเจ็บอ่ะ ไม่เจ็บ
ใช่แน่
เดี๋ยวก็ผ่านนู่นผ่านนี่ก็
แต่ละช็อปก็คือนานมากแต่ว่าไม่ได้ของนะ
สรุปแวะ แวะทอง
เลีย and forever Guess ไหนไนกี้วะ Coors Nike Coors แล้วก็ hat
ระวังเธอรถ
We will go to Nike. Oh wow, this is Nike.
อุ้ยเราตามเราใจไปหมดอุ้ยชุด
เฮ้ย เฮ้ยหมิว จัด จัดหมิว สีม่วง
All right, now we're doing cash or card.
Cash. Card.
Card? All right.
Yes.
Oh, so you have your own little YouTube channel?
Yes.
You do?
Yes. I just started.
Oh, that's
Yeah.
cool. <laughs> All right. All right, and then go ahead and pull out your card.
Thank you.
No problem.
Oops.
All right. All right, here, and then I got you.
Mm-hmm.
All right, so just in case if you lose the receipt, it's also going to get emailed to you, okay?
Mm-hmm. Oh, thank you.
All right, you have a good one.
Have a good day. Bye.
Bye.
โชว์ อันนี้ ได้รองเท้ามา นี่น่ารักไหม สีชมพูด้วย
ถึงบ้านสุก
มานี่เพื่อมาซื้อปลา
นี่ไง นี่ปลาทูจริงเหรอ เออ หน้าไปเลย
อันนี้คือกวนตีนหรือว่าจะมาซื้อปลาทูจริงๆ
ซื้อปลาทูกับข้าว เออข้าวแมว
มันไม่มีหรอกเป้า
มันไม่มีหรอกปลาทูอ่ะ
เออ
ซาบะไง ซาบะ ซาบะปะ ไม่ได้ ซาบะไงซาบะคือปลาทูที่โตแล้ว ซาดี ก็ซาดินไม่ได้
เอ๊ะมันเป็นแบบ
อืม
เหมือนตลาดขาย
ง่าย
สวยมากเจอคนบอกสวยมาก
แบบนี้แล้วก็ถ่ายวิวแบบบ้านเรา นี่คือบ้านที่เราพัก
เออเนี่ยบ้านที่เราพัก ก็คือ หนุ่มๆพามาเดินดูปลาปลามาก
นั่นไงสดๆในตู้เลยไหม
เกมลงไปจับสิเกอร์
เขามีเบ็ดให้
นั่นเป็นแบบว่าของเกี่ยวกับ เสื้อผ้าเบ็ดตกปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องไป Victoria's Secret หรือเปล่า My friends my bestie where are you ก็มาดูได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาตกปลา เต็มไปหมดเลย ปลา
พร้อมยัดแล้วก็
เฮ้ยอันนี้น่ารักเฮ้ยมันเหมือนไอ้เคยเห็นรองเท้าแตะที่มันเป็นรูปปลาสีเขียวๆอ่ะ ฉันเกลียดมากเกแบบนี่นะปลาเต็มไปหมด
เหี้ยอะไรคือ
ซื้อมาก็ใส่เลยค่ะเพราะร้อนมาก ที่สุดท้าย Victoria's Secret โอเค โอ้โห นี่ก็ได้ทุกอย่างเสียหายค่ะเสียหาย สภาพตอนแรกก็คือดีดากันทุกคน ตอนนี้ก็คืออยากกลับบ้าน
ตาเครียดหนักแล้วตอนเนี้ย
เครียดกุมขมับ
ตาลอยแล้ว
ก็ขอบ วันนี้ก็เสียหายหลายแสนค่ะดูสิ เยอะมากนะเอเวอร์มีแวน อย่างแต่ยังไม่ครบนะ ก็คือพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานเพื่อมาหาเงินมาใช้ตังค์อีกนะคะ เอ้ยหางานมาใช้เงิน เอ้ย ช่างมันเถอะ ก็คือว่าวันนี้เสียหายนะคะเธอดู
แล้วก็ผ้า
แต่ว่า
ร่องรอย ของแบบช้อปปิ้งแต่ไม่มีความเหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย เดินได้อีก อยู่ตั้งแต่แบบมาถึงเที่ยง ตอนนี้คือถึงทุ่มกว่าแล้วแต่ว่ายังสว่างอยู่นะคะ ก็ขอจบไปกับ vlog ช้อปปิ้งที่ Atlantic City เนาะ ครั้งหน้าก็จะพาไปเที่ยวไหนก็ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะ ต้องกลับไปทำงานไปกินมาม่าตัวไม่มีเงินแล้ว